สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งในงานวิ่งเลาะเวียงเมืองล้านนาตะวันออกจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะมีการแข่งขัน Kilo Run นะครับ ระยะ 2.5 กิโลเมตร ก็จะต้องชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ไปชั่งน้ำหนักนะครับ
หมายเลข A024 วันนี้อากาศดีเป็นกำลังใจให้นะครับ
แล้วก็ดูว่า Kilo Run จังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ชั่งเสร็จก็จะขึ้นจอเลยนะครับ
ชายใหญ่ 68.60
เป็นไงบ้างครับวิ่ง Kilo Run วันนี้
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยสักอย่างตอนนี้
ครับมีท่านสงสัยนะครับว่ารางวัล
รีบด้วย
ที่นั่ง standby รอด้านหน้าก็ได้นะครับ2แล้วนะครับ2ไปแล้วนะครับ2นะครับ2
400 เมตรก่อนจะถึงจุดแรกนะคะคำนวณเอาให้ดีนะคะ
อีก
เพราะว่าคาวหวานเขาสลับกันนะคะ
17 นาทีนะครับ
เพื่อให้เกิดความสับสนในเรื่องของกระเพาะอาหารนะคะ เมนูอะไรที่น่ารับประทานมากที่สุดนะคะ
ลาบไส้อั่วนะครับข้าวจี่นึกแล้วน่ากิน 4:51 นะครับ ก็เตรียมปล่อยตัววิ่ง Kilo Run แล้วนะครับ ครับ ปล่อยตัว Kilo Run นะครับ จัดการดีเลยนะครับ เนี่ยจัดเต็มนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ ผู้แข่งขัน Kilo Run นะครับ เนี่ย ตื่นเต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดแรก CP1 นะครับ ว่าจะกินอะไรนะครับ วันนี้
สองแถวนะครับสองแถวนะครับ
CP1 สองแถวสองแถว checkpoint
สองแถวมีเจ้าหน้าที่อย่าลืมเช็คอินก่อนนะครับ เมนูแรกนะครับเมนูแรกมาถึงแล้วครับจุด
เช็คอินก่อน
checkpoint ที่1นะครับ
024ครับ เมนูแรกนะครับ
อย่าเพิ่งแตะนะครับอย่าเพิ่งแตะอาหารรอสัญญาณผมก่อนนะครับ
ยัง อันนี้คือ
รอสัญญาณก่อนนะครับ checkpoint แล้ว standby นะครับ
น่าทานน่าทาน ยำรวม
อย่าไปจะสักครู่นะครับไม่ได้หายจะมีเลยนะครับสักครู่นะครับหยิบเลยนะครับหยิบเลยนะครับตอนนี้ข้างหลังมีเสิร์ฟซ้ำเข้ามาอีกแล้วนะครับมีเพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับ ระวังออกจมูกนะครับใจเย็นๆระวังออกจมูกครับท่านนายอำเภอท่านเป็นห่วงนะครับผู้ร่วมกิจกรรมระวังออกจมูกนะครับ แล้วนะครับ เพิ่งผ่านไป1 นาทีกับ20 วินะครับบางท่านผ่านไป2ถ้วยแล้วนะครับ คิดถึงอนาคตอีกนะครับมันมีตั้ง6สถานีนะครับ ครับคิดถึงอนาคตนะครับ อย่าวู่วามนะครับอย่าวู่วาม อย่าวู่วามนะครับตอนนี้เพิ่งผ่านไปไม่ถึง2 นาทีนะครับ ครับมีเรียบร้อยนะครับ มีกล้วยสำหรับล้างคอนะครับได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวเวียงเชียงรุ้งนะครับระหว่างทางอีก400 เมตรจะโหลดระหว่างทางอีกนะครับรู้สึกว่าเทคนิคท่านเหนือกว่าอาชีวะนะครับเทคนิคเหนือกว่าอาชีวะ
เตรียมไป CP ที่2นะครับ เมื่อกี้ก็ยำนะครับ ก็อร่อยอ่ะใช้ได้นะครับ แล้วก็มีกล้วยทอดมันทอดมาให้กินทีหลังด้วยเยี่ยม ก็เริ่มจะอิ่มแล้วเหมือนกันนะครับ CP แรกเอง
กล้วยครึ่งใบไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ประยุกต์ไปแล้วครับไม่ใช่ห่อด้วยใบตองรองด้วยใบกล้วยใส่ถ้วยครึ่งใบไม่มีแล้วนะครับ
ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดประยุกต์นะครับ
ตอนนี้เป็นข้าวต้มมัดประยุกต์นะครับ
ยังมีเจ้าวาดท่านใหม่เป็น
นี่ครับบอกประวัตินะครับ
พระราชสิริวัฒโนดมเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายนะครับ 3 2 1
ร้านนี้นะคะเป็นร้านดังของเชียงรายนะคะชื่อ The Espresso นะคะเจ้าของเชิญค่ะ เจ้าของร้านมาเองเลยนะคะ นี่มีดียังไงคะแต่อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับข้าวต้มมัดนะคะ ก็เชิญชวนไป ใช้บริการได้นะคะ
ครับขอบพระคุณครับร้านเอสเซโต้นะครับผมเคยไปมาแล้วนะครับ
สวยงามเลยนะครับ มาที่วัดนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ข้าวต้มมัดประยุกต์นะครับ กินไป4กล่องนะครับ
นั่นแหละ
ครับ CP3 นะครับ มีหลายหน้า ข้าวแซลมอน ข้าวหมูกรอบกะเพรากุ้ง โอ้
เจอที่ส่งจะจบเลย
โอ้โห เมื่อกี้จะเล่นข้าวต้มมัดไป4กล่องแล้ว ใช่
ตอนนี้พร้อมนะครับนักกีฬาเช็คอินพร้อมท่านใดยังไม่ได้เช็คอินคาดว่าจะต้องมีซ้ำอีกแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับผ่านไป2นาที30วินาทีนะครับ บางท่านเริ่มถอนหายใจนะครับหายใจเข้าไว้นะครับอย่าหยุดหายใจนะครับหายใจเข้าไว้นะครับ ต้องเชื่อหมอนะครับหมอบอกว่าหายใจไว้นะครับหายใจไว้นะครับ สำหรับทีมมาเชลครับเสียใจด้วยนะครับตอนนี้กะเพราโดนจองอยู่ท้ายทอยนักกีฬาหมดแล้วนะครับ ผ่านไป3นาทีครับ เดี๋ยวสักครู่หลังจากที่ทานเสร็จแล้วเราจะข้ามถนนเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าไปในบริเวณโรงเรียนนะครับ ผ่านไป3นาที20วินาทีนะครับ
ทุกอย่างครับ
นัด
เป็นไงบ้าง
นัด ขอห้านะนัดวันนี้
โอ้ยไม่ไหวมั้ง
เฮ้ยได้ดินัดทำได้นัดเก่ง
ครับ
สถิติมีไว้ทำลายต้องทำลายทุกสนาม
ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว checkpoint นะครับ
ชื่อตรงหรือเปล่านะครับ
สนามที่4ค่ะ เป็นจุดของโรงเรียน ที่วิ่งมา
อะไรอ่ะ
ขอแปดงามใช่ไหมคะ
ขนมคอเป็ด
มีเจ้าของขนมมาแล้วค่ะ เรียนเชิญช่วยอธิบายค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เรื่องในถ้วยนั่นเลยครับ ต่อไปก็ CP5 นะครับ CP นี้ก็จุกแล้วนะเนี่ย เป็นไงครับอิ่มไหม
มากเลยค่ะ เริ่มจุกแล้วค่ะ
เริ่มจุกยังเหลืออีก2 CP
เหลืออีก2ฐานค่ะ
ครับ สู้ๆ CP5
นึกว่าแข่งกับเขาด้วยไม่ได้แข่งครับผมมากินอย่างเดียว ถ้าอยากน้ำหนักไวก็ต้องเข้าจี
ลาบกับข้าวจีค่ะ
รวม ข้าวจี
ข้าวจี
ครับเฉพาะแค่นี้ก็
อุ่นๆเลย
ระวังออกจมูกนะครับเมื่อกี้ถึงคอถึงลูกกระเดือกแล้วนะครับระวังออกจมูก
ลาบอะไร
ตอนนี้เพื่อนๆที่อยู่ข้างหลังนะครับใครยังไม่ได้เช็คอินยกมือหน่อยนะครับ
เขาค่ะจะใส่ดี
ถ้ายังไม่ได้กินของเราก็ที่นี่
ถ้าในอำเภอเชียงรุ้ง
แล้วก็นี่ก็จะมีไส้ทอดค่ะแล้วก็มีไส้ถั่ว
นี่ก็ตลาดสดเวียงเชียงรุ้งนะครับ ตลาดนัดตอนเย็น <laughs> ครับ นี่ก็ CP สุดท้าย จุดที่ 6 นะครับโอ้ย อิ่มแล้วนะครับนี่อิ่มผลไม้นะครับ
ยอกแปลว่าถอยหลังนะครับ ยอกย้อนนะครับ
นี่เพิ่มน้ำหนักครับนี่ น้ำ
เป็นไง
เพิ่มน้ำ
ใจช้าๆนะครับ หายใจช้าๆหาย
6 CP แล้วนะครับ โอ้โห แน่นเลยครับ เข้าจุด finish แล้วนะครับ 2.87 กิโลนะครับ
ทีมหญิงนะคะ อันดับ1นะคะ คุณจันทระนะคะ ส่วนต่าง 3.30 นะคะ อันดับ 2 คุณนิพาดานะคะเรามีก่อนชั่งนะคะแล้วก็ finish นะคะ
หนัก 4.1 นะครับ วันนี้น้ำหนักที่เพิ่มเข้ามานะครับ 69.4 เป็น 73.5 นะครับ โอเค ยินดีด้วยครับทุกคน
ที่หนึ่งอีกแล้ว
นี่ครับได้ อันดับหนึ่งนะครับ น้ำหนักขึ้นมา 4.1 กิโลนะครับ นี่ครับน้องอ่ะ
แบบกลัวกระชอกอะค่ะ อาหารจะกระชอกนี่เห็นไหมแล้วคุณนัทเองเนี่ยพรุ่งนี้วิ่ง full ด้วย จิตใจทำด้วยอะไร
เก่งเกินไปแล้วนะคะตรงนี้ต้องบอกว่าโปร
professional มาก ญาติพี่น้อง ขอเสียงกรี๊ดให้กับฝ่ายชาย Kilo Run หน่อยสิคะ เอาละค่ะอยากเย็นมาเริ่มจากอันดับที่ 5 กันก่อนนะคะ
ค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ คุณสมควรชัยสมบัติค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลอันดับที่ 5 ด้วยนะคะน้ำหนักขึ้นไป 2.7 กิโลค่ะก็คือเกือบจะ 3 กิโลกันแล้วเลย แล้วก็ในส่วนอันดับที่ 4 นะคะ คุณโลไทยใหญ่นะคะ เช่นกันค่ะน้ำหนักขึ้นไป 2.7 กิโลค่ะ
แต่ละท่านคือยิ้มหน่อยนะคะ แหม หลักน่าจะทำน้ำหนักได้ตรงข้าวต้มมัดนะคะ ทีนี้สัมภาษณ์คุณนัทแล้วว่าข้าวต้มมัดจุกๆเลย
และอันดับที่ 3 นะคะ
อันดับที่ 3 ค่ะคุณเทวาเกิดทองสุขค่ะยินดีด้วยนะคะน้ำหนักขึ้นไป 2.8 กิโลค่ะ
ก็คือเกือบ 3 กิโลกันแล้วเลย แล้วก็จะได้รับเงินรางวัลนะคะ 500 บาทด้วยนะคะลำดับที่ 2 นะคะ ได้แก่คุณชาตรีโตพิรุณค่ะ น้ำหนักขึ้นไป 3.1 กิโลกรัมค่ะ
นี่
ได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทด้วยนะคะ
ไปกินต่อนะคะ
ไปเพิ่มน้ำหนักอีกยังไม่พอนะคะ
และแน่นอนนะคะแชมป์คือแชมป์คุณนัทศักดิ์สกุลชัยค่ะ แชมป์3สนามแล้วนะคะน้ำหนักขึ้นไป 4.1 กิโลค่ะคุณขา
เป๊ะปังอลังเวอร์ต้องบอกว่าถ้าใครได้เห็นเฟซบุ๊กไลฟ์ท่าเดินคือแบบมั่นใจมากและมุ่งมั่นสุด
เดินแบบอ่านไม่มีอะไรกินต่อเนี่ย คุณนัทนี่สุดยอดจริง
ๆเราต้องโชว์ป้ายแบบภาคภูมิใจนะคะตรงนี้เพราะว่าในส่วนของผู้ชนะเลิศก็ได้รับเงินรางวัลด้วย 1,500 บาทด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ พอชูขึ้นไปเห็นเลยว่าพุงคือออกแล้วอ่ะคุณนัท คุณนัทต้องโหลดนะคะเพราะพรุ่งนี้คุณนัทวิ่งฟู เย้ ยินดีด้วยนะคะกับ Kilo Run ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณพานุวัฒน์อุบลวันเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านมอบรางวัลในฝ่ายชายให้เราค่ะ
ก็ใช้เวลาเดินกินบกขาเนี่ยประมาณชั่วโมง 45 นาทีนะครับ ก็ชั่งน้ำหนักออกมาก็หนักเพิ่มขึ้น 4.1 กิโลก็ได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นสนามที่ 3 แล้วนะครับนี่นะครับ วิ่งเลาะเวียงจังหวัดล้านนาตะวันออกที่จังหวัดเชียงราย Kilo Run นะครับนี่นะครับ ก็อิ่มทรมานมากๆนะครับ วันนี้ทรมานมากจริง ๆนะครับ กับน้ำหนักที่ขึ้นมา 4.1 กิโลแต่ว่าก็สนุกมากนะครับ แล้วก็ได้ชมสถานที่สำคัญของเชียงรายนะครับ ที่อำเภอเชียงรุ้ง แล้วก็ได้กินของอร่อยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานผู้จัดทุกๆหน่วยงานที่ร่วมจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ รวมถึงทางจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่จัดงานดีๆให้พวกเรานะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะมาร่วมงานอีกแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ยังไงฝากรับชมคลิป Kilo Run นี้แล้วก็ฝากติดตามช่อง Running Notebook ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ เอาเลยครับน้องสารสินนะครับ มาที่วิ่งเลาะเวียงเชียงรายนะครับ
วิ่งเลาะเวียงเมืองล้านนาตะวันออกจังหวัดเชียงราย
นักร้องดังนะครับ
ครั้งนี้ก็ได้พบกับน้องสารสารสินนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง สู้ชีวิตที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับ น้องน่ารักมากๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้องเพลงเพราะมากเลย
ขอบคุณครับ
เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นหน้า
อ๋อ <laughs> อันนี้พรุ่งนี้กี่กิโลครับ
42 ครับ
ว้าว
วันนี้วิ่ง Kilo Run